ฟังธรรมต่อ วันนี้ก็เป็นวันที่หก หกตุลา อังคารที่หกตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ยี่สิบปีที่แล้ว หลวงพ่อดาบสท่านก็มรณภาพวันที่หก หกตุลา สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม แต่วันท่านละสังขารมรณภาพ จากโลกนี้ไปเหลือแต่คำสั่งสอน เหมือนพระพุทธเจ้าท่านนิพพานไปนี่เหลือแต่พระธรรมพระวินัย ครูบาอาจารย์ที่ท่าน ละสังขารไปเหลือทำคำสั่งสอนที่เราได้สวดได้อธิษฐานได้ตั้งความปรารถนาสี่อย่างนี้ ถ้าเราไม่มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์เราก็ไม่ได้มาถึงจุดนี้ ฉะนั้นเราไม่ทิ้งพ่อแม่ครูบาอาจารย์หรือว่าทิศเบื้องหน้า หรือว่าทิศเบื้องบนเบื้องหน้าและเบื้องบนด้วยสองทิศนี้จะขาดไม่ได้ ทิศเบื้องบนคือว่าพระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้าพระอริยเจ้าทั้งหลายพระโพธิสัตว์ทั้งหลายทิศเบื้องบน ทิศเบื้องหน้าครูพ่อแม่ครูบาอาจารย์พ่อแม่ ทิศเบื้องหน้าเนี่ยพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ก็เหมือนทิศเบื้องหน้าเนี่ยคือเบื้องขวาของเราด้วย ทิศเบื้องซ้ายของเราด้วยกัลยาณมิตรที่ดีที่เราได้มาสวดมนต์ มาแผ่เมตตาโมทนาบุญเนี่ยคือว่ากัลยาณมิตรที่เราดึงแขนให้เราไปในทางบุญทางกุศลทางบารมี ไม่มีใครละจะดึงไปทาง โลกทางผูกพันทาง รักโลภโกรธหลงถ้าดึงไปทางนั้นก็กอดจมกันไป ในอบายภูมิไปในสิ่งที่กามราคะโทสะโมหะแต่ผู้ที่ดึง กัลยาณมิตรที่ดีดึงให้เราหมดจากราคะเนี่ยโทสะโมหะความหลงไหลใฝ่ฝัน เพ้อฝันต่างๆ ก็ออกจากพวกนี้เราก็กลายเบาเพราะทุกคนมีนะคู่บ่มี คู่แต่ละคู่แต่ละคนคู่นอนคู่รักคู่หลงก็มี แต่บางคนเราคู่คู่ด้วยศีลด้วยธรรมด้วยกรรมฐาน คู่บุญบารมีที่เราได้ทำเพราะว่าเราไม่สามารถ ทำให้กันได้เหมือนผัวเมียแล้วก็ไม่สามารถ บอกให้มาทำพร้อมกันทั้งสองคนใครทำใครได้คน ทุกข์ก็ทุกข์คนเดียวมันเจ็บก็เจ็บคนเดียวไม่ก็แต่เรารับรู้ด้วยสีหน้า ด้วยอาการด้วยกระแสพลังงานที่มันทุกข์ทรมาน รับรู้ได้ว่าทุกข์ทรมานขนาดไหนสามารถประเมินได้ แต่เราท่านทั้งหลายก็เหมือนกันต้องทุกข์ทรมานต้องเจอความทุกข์ ทุกขเวทนาที่ทนได้ยากเนี่ยการเป็นการฝึกซ้อม เป็นการฝึกหัด ให้เรา ข้ามทุกขเวทนาได้ให้เราหลบกระแสที่เป็นพลังงานฝ่ายลบฝ่ายทุกข์ทรมานในสังขาร ร่างกายนี่ พอคนเราหนึ่งก็ต้องฝึกหัดก่อนไม่ฝึกหัด เราจะไปว่ายน้ำไม่ได้ว่ายน้ำก็จม เหมือนเรามาฝึกหัดมาสวดมนต์มาเบนกระแสทางไม่ดีให้สู่กระแสที่ดีมันก็จะเป็น บุญเป็นบารมีเป็นสัมภาระธรรมเสบียงธรรมที่จะติดตัวเราไป ถ้าเราไม่มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์นำพามันก็ไม่ได้ เพราะครูบาอาจารย์ท่านไม่ไม่ใช่จะนำพาบ่อยๆ เพราะไม่มีเหตุไม่มีปัจจัยก็ไม่นำพา ไม่พามาสวดมนต์ไม่มาแผ่เมตตาโมทนาบุญ แยกกันเราก็อยู่คนละทิศละทางแต่ก็สวดมนต์ร่วมกันเพราะกระแสจิตมันไปทั่วทุกที่ ไปอดีตไปอนาคตได้อยู่ในปัจจุบันก็ได้ แต่ปัจจุบันธรรมนี่สำคัญถ้าเราปัจจุบันกระแสดี กระแสบุญกระแสกุศลกระแสบารมีเราก็ น้อมนึกถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านให้วิชาความรู้ได้ให้ ความศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาเรามีภาระคือพลังอินทรีย์ความเป็นใหญ่ ในการสร้างบุญญาบารมีเนี่ยทานศีลเนกขัมมะปัญญา วิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขาเนี่ยบารมีสิบที่ท่านให้พร้อมแล้ว อยู่อยู่ที่ตัวเราท่านทั้งหลายจะทำหรือไม่ทำ เพราะครูบาอาจารย์ท่านเป็นผู้แค่บอกพุทธเจ้าก็เหมือนกัน ผู้บอกก็สอนแค่นั้นให้พระธรรม พระวินัยพระสุตตันตปิฎกพระวินัยปิฎกพระอภิธรรมปิฎกมาตั้ง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ แยกเป็นหมวดหมู่ก็มี พระวินัยก็ สองหมื่นหนึ่งพัน พระธรรมขันธ์ พระสูตรก็หนึ่งหมื่นเออสองหมื่นหนึ่งพัน พระธรรมขันธ์ พระอภิธรรมท่านมีมากหน่อย สี่หมื่นสองพัน พระธรรมขันธ์ ที่เราต้องเรียนรู้ ย่อจากขันธ์นี่ก็ ศีลขันธ์ สมาธิขันธ์ปัญญาขันธ์วิมุตติขันธ์วิมุตติญาณธนสักขันธ์ขันธ์ของไตรปิฎกก็มีห้า ขันธ์เราก็มีขันธ์ห้าเหมือนกันรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เนี่ยเราก็มีก็มีขันธ์ห้าแต่เราขันธ์ห้านี้เรามาเสพคุ้นเป็นสัญญาความจำในการประพฤติในการปฏิบัติในการเรียนรู้กาย เรียนรู้เวทนาเรียนรู้จิตเรียนรู้ธรรม เพราะจิตเรานี่ถ้าเราฝึกซ้อมดีๆเราก็สามารถไปที่ดีถึงเราทำกรรมอะไรไม่ดีไว้ในอดีตก็ตาม ถ้าจิตเราขณะที่เราตายแล้วน้อมนึก สิ่งที่ดีสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศล มาสวดมนต์มาแผ่เมตตาโมทนาบุญ มันก็ไปสู่สวรรค์สมบัติ มนุษย์สมบัติพรหมสมบัติก็เป็นได้ เพราะมันมันอยู่ปากคอก ความดีมันอยู่ปากคอกเหมือนวัวนี่อยู่กันเป็นฝูง ฝูงที่ปากคอกมีวัวขาวอยู่ ปากคอกเวลา เวลาออกจากคอกเปิดทีเดียววัวตัวขาวที่อยู่ปากคอกมันออกก่อนเหมือนกัน ฝ่ายไม่ดี แต่เราพยายามสร้างฝ่ายดีเยอะๆนะ ฝ่ายไม่ดีมันก็มีอยู่ใน ในกลุ่มในความดีมีทั้งขาวทั้งดำแต่อันดำเราก็ทำไปแล้วมันก็แก้ไขไม่ได้แล้ว แต่พยายามทำสีขาวเยอะๆทำบุญกุศลบารมีให้มันเกิดขึ้น มีขึ้นให้มันเกิดเต็มที่เต็มกำลังเต็มใจเรานี่ เพราะการทำเนี่ยทำตัวเองทำตัวเองให้มันสูง ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำสูงต่ำอยู่ที่ทำตัวเนี่ยเราทำตัวให้สูงให้ก็จะสูงไปด้วยบุญญาบารมีได้สูงส่งไปเรื่อยๆแต่ทานศีลเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานแต่ทำตัวยึดมั่นถือมั่นมันก็ทำตัวต่ำ มันก็ต่ำทรามไปลงอบายภูมิแน่นอน ฉะนั้นการกระทำมันก็อยู่ที่กาย ที่วาจาที่ใจแล้วนะ เพียรสร้างเพียรบำเพ็ญเพียรบำเพ็ญไปเรื่อยๆเพื่อจะได้อริยทรัพย์เจ็ดประการศรัทธานี้พื้นฐาน ศีล หิริความละอาย โอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาปพาหุสัจจะ การได้ยินได้ฟังมาก จาคะจาคะสิ่งไม่ดีออกจากจิตนะจาคะความโลภความโกรธความหลง ความรักโลภโกรธหลงออกจากจิตใจ จาคะปัญญาความรอบรู้สว่าง สว่างทั้งกลางวันกลางคืน ฉะนั้นการประพฤติปฏิบัติเราก็ไม่ออกจาก นี่นะศีลธรรมกรรมฐานไม่ออกจากศีลสมาธิปัญญา บุญกิริยาวัตถุสาม สิบ ยี่สิบ สามสิบก็ตาม เราพยายามทำทุกวัน วันไหนไม่ทำก็ขาดอะไรไปอย่างหนึ่ง เหมือนพระอาจารย์ถ้าขาดไปก็ไม่มีใครมาร่วมสวดด้วย ไม่ต่างคนต่างทำหน้าที่ดูหนังดูละครแต่ถ้าเราขวนขวายหน่อยหรือว่าเราเป็นผู้ที่ ตั้งมั่นหน่อยเราก็ดูใน YouTube ในอะไรเทศเก่าๆที่เราไม่เคยได้ฟัง ฟังแล้วก็จะได้ฟังเรื่อยมันก็จะได้เกิดศรัทธาวิริยะสติมันสมาธิปัญญามันก็ย้ำเดิมแต่อันเดิมมันก็เราก็ยังต้องประพฤติปฏิบัติอยู่ คือศีลสมาธิปัญญานั่นเองทานศีลภาวนานั่นเอง บ่มีสิบนั่นเองเพิ่มศรัทธาไปเรื่อยๆ สิ่งที่เราได้ไม่ได้ฟังก็ได้ฟังสิ่งที่เราได้ไม่รู้ เราก็ได้รู้ตอกย้ำไปเรื่อยๆตอกย้ำในคุณงามความดี ทำความดีให้มันขาวทั้งหมดหรือว่ามีดำน้อยที่สุด ถ้ามีดำหรือว่าเราไม่เข้าตกกระแสแล้วปรารถนาจะหลุดพ้นไม่อยากเวียนว่ายตายเกิดแล้วต้องการไปคนเดียวแล้ว เราก็ไม่เอาทั้งขาวทั้งดำดำก็ไม่มีแล้วเหลือแต่ขาวหมด ขาวก็ไม่เอาเราก็ไปว่างๆเปล่าความสู่ความเป็นอนัตตาเข้าสู่พระนิพพานไปอยู่กลุ่มเดียวของพระอริยเจ้า ไปกลุ่มเดียวของพระปัจเจกพุทธเจ้าไปกลุ่มเดียวของพระโพธิสัตว์พระพุทธเจ้าทั้งหลาย เราต้องไปแนวทาง แนวทางที่เราสร้างมาสังสมอธิษฐานมา เพราะอธิษฐานนี่มันต้องทำ ต้องลงมือทำด้วยอธิษฐานอย่างเดียวไม่ลงมือปฏิบัติก็ไม่ได้ กายกรรมสามวจีกรรมสี่มโนกรรมสามมันก็ต้องไปด้วยกัน อธิษฐานแล้วไม่ลงได้แต่คำอธิษฐานอธิษฐานได้ และไม่ได้นะอธิษฐานเพราะไม่ลงมือทำ แต่ถ้าคนอธิษฐานได้แล้วได้อธิษฐานด้วยมันก็ต้องลงมือทางกายทางวาจา ทางใจจิตใจมี สติคอยดูกาย ดูเวทนา ดูจิต ดูธรรมนั้น เราทำให้เป็นธรรมอันยิ่งยิ่งขึ้นไป ถ้ายิ่งขึ้นไปเนี่ย ธรรมอันยิ่งคือขึ้นไปคือว่าเข้าถึงนิพพานแล้ว แต่เรายังไม่ทำให้ยิ่งต้องพยายามทำให้ยิ่งเรื่อยๆไป ต้องทำให้ นิพพานังปรมังวดันติพุทธาพุทธเจ้าท่านก็ตรัสบอกไว้แล้ว นิพพานเป็นธรรมอันยิ่งถ้าเราทำเงาะๆแงะๆทำ ไอ้ทำมั่งหยุดมั่งมันก็ไม่ใช่ธรรมอันยิ่งมันก็ไปไม่ได้มันก็จับราวสะพานได้อยู่ จับหัวสะพานได้จะเข้าถึงนิพพานไม่ได้ จับพวกนี้ได้อยู่แต่เข้าถึงนิพพานเพราะว่ายังมียึดอยู่ มีความมั่นยังมีอุปทานในขันธ์ห้าอยู่ ยังยึดในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอยู่ มันก็ไปไม่ได้ ฉะนั้นเราอย่าไปยึดติดในกองในสังขารสังขารตนเอง สังขารผู้อื่น แต่เราอยู่ด้วยกันก็น้อมนึกว่าต้องอยู่คนเดียว เราต้องอยู่คนเดียวให้ได้ คนเราไม่มีใครสามารถจะช่วยใครอยู่ ไม่ใช่ไม่สามารถจะรั้งให้ใครอยู่กับเราตลอดไปได้แม้แต่พระอาจารย์จะอยู่กับพวกท่านอยู่ไม่ได้ พวกท่านญาติโยมทั้งหลาย เราเจอเพื่อจากพบเพื่อพรากนะ บางคนฟังแล้วจิตใจแป้ว จิตใจก็ห่อเหี่ยว แต่ท้ายที่สุดเราก็ต้องอยู่คนเดียวนะ อยู่ในกายในใจเรานะ ท้ายที่สุด นอนก็ต้องนอนคนเดียวอยู่ดี ไม่มีใครนอนด้วย ตายก็ต้องตายคนเดียว นั่นนะ ถึงเรานอนด้วยกัน เวลาตายก็เขาก็ให้คนไม่ให้คนตายมานอนด้วยนะ คนตายก็อยู่ในโลง คนเป็นก็ต้องออกมาเดิน มันก็ต้องแยกกันอยู่ดี ถ้าเราพิจารณาความตายอยู่เรื่อยเราก็จะเห็นว่าเราต้องจากโลกนี้ไป ครูบาอาจารย์ก็จากไป พุทธเจ้าก็จากไป พระยาเจ้าทั้งหลายก็ไปหมดแล้ว เหลือเราเนี่ยยังยึดอะไรไม่รู้ ต้องพิจารณาตัวเอง ต้องภาวนาให้มัน ให้มันผ่าน หรือว่าทำภาวนาให้มันข้าม ข้ามในขันธ์ห้า ทุก ข้ามในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณขันธ์ห้า แต่ถ้าเขาหมดไปแล้ว หมดจากขันธ์ห้าไปแล้ว เหลือแต่ขันธ์ห้าเรานี่ต้องดูแลรักษา เราต้องอยู่ตัวเองให้ได้ เพราะครูบาอาจารย์เตือนหรือว่ามีใครเตือนเราก็ต้องทำตัว ทำจิตใจ เขาว่าต้องกินยาทำใจบ่อยๆ พอกินยาทำใจบ่อยๆ กินยาทำใจไม่ได้ยาเป็นผงนะ ไม่ใช่ยาเป็นเม็ดนะ ยาทำใจไม่ใช่อย่างนั้น คนโบราณเขาจะรู้ว่ายาทำใจมันเป็นเอกบัตรประชาชนได้ แต่ยาทำใจคือว่าเป็นยาธรรมะของพุทธเจ้านี่เอง ไม่ใช่ยาทำใจที่เขาขายทั่วไป นี่ยาทำใจ ทำใจเรื่อยๆ ทำใจให้มันเป็นตบะธรรมบมีธรรมเป็นขันติ สัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขา ถ้าเราพยายาม ทำ ปฏิบัติธรรมบ่มีสิบเต็มที่มันก็พร้อมจากพร้อมทิ้ง ถึงเราอยู่ด้วยกันก็ต้องอยู่ด้วยความเมตตาช่วยเหลือเกื้อกูลตามที่ช่วยได้ ช่วยไม่ได้เราก็ต้องปล่อยวาง แต่เราวางใจอยู่แล้ว ตายแล้วด้วย กำลังตายอยู่ด้วย และเราก็ต้องตายอีกด้วย เราก็ต้อง ไปเชือกเดียวกัน เชือกเดียวกันที่เราจับทุกคน ไปสู่ความตาย ความเกิดความตายมันเป็นเชือกเส้นเดียวกัน เกิดตาย พุทธเจ้าถึงว่า มีการเกิดก็ต้องมีการตาย มีการตรัสรู้ธรรม มีการนิพพาน ก็เหมือนกัน แต่เราก็ต้องเตรียมพร้อม เตรียมพร้อมในจิตใจให้เข้มแข็ง จิตใจให้เราอยู่คนเดียวให้ได้ ไม่มีใครจะอยู่กับเราได้ ร่างกายของเรา เราเกิดมาคนเดียว ไม่ได้เกิดมาแฝด บางคนเกิดมาแฝด จิตนิสัยวาสนายังไม่เหมือนกันเลย เพราะแต่ละคนเกิดมาบุญวาสนามันต่างกัน ตั้งแต่พี่น้องเกิดมาด้วยกัน ผิวหน้าก็ไม่เหมือนกัน รัศมี บุญญาบารมีก็ไม่เหมือนกัน บางคนก็เศร้าหมอง บางคนก็หน้าตามีบุญมีกุศลแช่มชื่นที่ทั้งที่ออกมารูเดียวกัน หน้าตามันมันต่างกัน สภาพจิตใจกระแสบุญกระแสกุศลมันต่างกัน นั่นนะ มันเราก็ต้องรู้ รู้ในครอบครัวเราไม่ต้องมองไกล มองครอบครัวเรานะ มองครอบครัวพี่น้องคนรอบข้าง มันมองในกระแส กระแสที่ดี กระแสไม่ดีมันก็อยู่ที่ ที่ ที่สั่งสมเคยสร้างมา เคยบำเพ็ญมานะ ฉะนั้นเราพยายามบำเพ็ญ ในทางแห่งการสร้างบุญญาบารมี ปรารถนาสิ่งใดเราก็ต้องไปสิ่งนั้นที่เราปรารถนา ปรารถนาพุทธภูมิก็เป็นผู้ที่เจริญเมตตากรุณามุทิตา อุเบกขาพรหมวิหารสี่ เต็มที่เต็มกำลังเต็มใจเนี่ย เราก็จะพร้อม ไปเหมือนพุทธเจ้าบารมีสามสิบเต็ม พระปัจเจกก็ยี่สิบเต็ม พระอริยเจ้าทั้งหลายก็บารมีสิบเต็ม ต้องทำสร้างถึงสองอสงไขย เราไม่ทำกี่อสงไขยเราต้องรู้ ถ้าไม่รู้มันก็ไปไม่ได้เหมือนกัน ต้องเรียนรู้ต้องศึกษากายใจวาจาใจเรามีกำลังจิตขนาดไหน เราจิตใจจะ ห่อเหี่ยวขนาดไหน เวลาคนที่รัก ที่รักที่สุดจากตาไปไปเนี่ย มันก็ ห่อเหี่ยวขนาดไหน มันต้องฝึก ฝึกซ้อมก่อน ต้องเตรียมพร้อม เตรียมจิตใจให้เข้มแข็ง คนเราอย่าเข้ม เป็นผู้หญิงมันต้องเข้มแข็งมาก มีความทุกข์ลำบากนะ เพราะผู้หญิงเป็นผู้ที่เพศที่ต้องทนความทุกข์หลายๆอย่าง ต้องดูแลสารพัดสารเพนะ มีความทุกข์มาก ถึงว่าแม่น้ำ แม่ธรณี แม่โทศพ แม่น้ำคงคา แม่ธรณีนะ ถือว่าจิตใจให้หนักแน่นเหมือนธรณี เหมือนหลวงพ่อดาบสท่านสอนไว้ ทำให้จิตใจเราเหมือน แผ่นดิน ถ้าจิตใจเราหนักแน่นเหมือนแผ่นดิน เหมือนพระพุทธเจ้า จิตใจหนักแน่นเหมือนแผ่นดิน ใครจะเอาของเสียของอะไรมาเท มาสาดทิ้ง แผ่นดินก็ไม่ว่าไม่กล่าว ทั้งของดอกหอมหอม อะไรมาบูชาก็เฉย เนี่ยแผ่นดิน ทำจิตใจให้เป็นเหมือนแผ่นดิน ถ้าจิตใจเป็นแผ่นดินแล้วก็เข้าสู่อุเบกขาธรรมบ่มีธรรมได้ เนี่ยเมตเบกขามันถึงอยู่ตรงท้าย ตรงท้ายสุดแห่งการสร้างบารมีสิบนะ ทานศีลเนกขมะ ปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขา มีทานเริ่มต้นแล้วก็ไปจบด้วยอุเบกขา เมตตาและอุเบกขา แต่ถ้าเมตตา มันมันก็บางทีก็เป็นปนด้วยราคะ เมตตาใน ผัวในเมียในเพศตรงข้ามมันก็เมตตาด้วยความ ราคะมันก็กอดกันจมกันไป ไม่ได้ดังใจก็ทำร้ายฆ่าฟันกันทำร้ายกัน อันนั้นคาดหวังในกามราคะคาดหวังในตัวตน อัตตาตัวตนอัสมิมานะมันเลย คิดในแง่ลบแง่สิ่งต่างๆไม่ได้บวกไม่ได้ก็บวกลบไปเรื่อยๆมันก็กอดกันจม ฉะนั้น เราพยายาม เมตตา กรุณามุทิตาอุเบกขา รักโลภโกรธหลงต้องละให้ได้ หรือรักแบบพระโพธิสัตว์ รักทุกคนไม่เกลียดใครสักคนไว้ใจบางคน เราต้องทำอย่างนั้นไปเรื่อยๆ เราต้องรักทุกคนเหมือนครอบครัวเดียวกัน แม้แต่หมาสัตว์เรายังรัก แต่คนที่เราเกลียดนี่พยายาม เจริญเมตตาหรือว่าเจริญอุเบกขา เมตตาอุเบกขามันจะไปด้วยกัน ปล่อยวางเฉย แต่บางสิ่งบางอย่างเราก็จะไปเกลียด ถ้าเราเกลียดเราก็จะเจอกันอยู่ดี เวียนว่ายตายเกิดไม่ออกจากนี่ไปไหนนะ สามสิบเอ็ดภพ มันต้องเจอเกิดเจอกันอยู่ดีนะ ถ้าเจอแล้วเราก็ไม่ได้ต้องห้ามหัน ให้มันจบในชาตินี้ ให้มันจบจบไปนะ ฉะนั้นเราพยายามเจริญพรหมวิหารสี่ให้เกิดขึ้น มีขึ้นในจิตใจไม่ว่าคนรักคนไม่รัก เจริญพรหมวิหารสี่ ทำจิตใจใจให้เป็นเหมือนแผ่นดิน จิตใจมีบุญกุศลบ่มี ให้เราเป็นผู้ที่ตั้งมั่นในบุญกุศล ทานบ่มี ศีลบ่มี เนกขัมมะบารมี ปัญญาบ่มี วิริยะบ่มี ขันติบ่มี สัจจะบ่มี อธิษฐานบ่มี เมตตาบ่มี อุเบกขาบ่มี นี่บ่มีสิบนี่ ได้มีอริยทรัพย์เจ็ดประการ มีศรัทธา มีศีล มีหิริ มีโอตตัปปะ มีพหุสัจจะ มีจาคะ มีปัญญานี่ ยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอโมทนากับทุกคนทุกท่านเนาะ เจริญธรรม สาธุธรรม